วงการบันเทิงพบกับข่าวเศร้าแบบสุดช็อก เมื่อต้องสูญเสียนักแสดงสาวชื่อดัง แตงโมภัทรธิดาพัชรวีรพงษ์วัย 37 ปีไปอย่างกระทันหัน หลังพลัดตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยาเมื่อกลางดึกวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 โดยเจ้าหน้าที่ใช้เวลาเกือบ 40 ชั่วโมงระดมกำลังค้นหาหวังให้เธอกลับมาอย่างปลอดภัย แต่สุดท้ายปาฏิหาริย์ไม่มีจริง เหลือเพียงร่างไร้วิญญาณของเธอเท่านั้น แตงโมเริ่มมีชื่อเสียงจากการคว้าตำแหน่งรองมิสทีนไทยแลนด์ปี 2002 ตามมาด้วยผลงานการแสดงมากมาย รวมถึงเรื่องใบไม้ที่ปลิดปลิวทางช่องวัน 31 และเรื่องเนื้อในทางช่อง GMM 25 รวมทั้งยังมีผลงานที่ถ่ายทำค้างอยู่อีกหนึ่งเรื่องกับทางช่องวัน 31 ซึ่งเธอเพิ่งมาเข้าฉากก่อนเกิดเหตุแค่1วันเท่านั้นที่ผ่านมาชีวิตของเธอผ่านเรื่องราวหนักหนาและมรสุมข่าวมากมายทำให้ต้องเสียหลักไปหลายครั้ง แต่ก็ก้าวข้ามผ่านมาได้จนหลายคนขนานนามเธอว่าเป็นแมว9ชีวิตโดยวิกฤตในชีวิตของแตงโมเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนเมษายน 2550 เธอประสบอุบัติเหตุครั้งใหญ่รถยนต์พลิกคว่ำบนทางด่วนเพราะหลับในขณะขับกลับบ้านหลังถ่ายละครทำให้ใบหน้าถลายไปกับพื้นจนเสียโฉม เย็บถึง 140 เข็มและต้องทำศัลยกรรม ใช้เวลาพักฟื้นนานกว่า 2 เดือน ด้านชีวิตส่วนตัวเธอเคยเข้าพิธีวิวาห์กับโตโน่ภาคินเมื่อเดือนธันวาคม 2556 ซึ่งถือเป็นข่าวใหญ่เซอร์ไพรส์วงการแต่หลังใช้ชีวิตคู่ได้เพียง 2 ปีกว่ารักครั้งนี้ต้องจบลง ซึ่งจากเหตุการณ์นี้ทำให้แตงโมเสียใจหนักถึงขั้นกินยานอนหลับเกินขนาดตามส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วน พร้อมทั้งเปิดใจทางน้ำตาว่าได้พยายามกลับมาทำความเข้าใจ แต่สุดท้ายก็ไม่เป็นไปตามที่หวังต้องปิดฉากลงอย่างถาวร นอกจากนี้แตงโมยังต้องเผชิญกับอาการป่วยโรคซึมเศร้ามานานนับ10 ปี และเข้ารับการรักษาเรื่อยมา แต่กลับมาหนักหน่วงช่วงที่คุณพ่อป่วยและจากไปด้วยโรคมะเร็ง ถึงขั้นไม่ยอมออกจากบ้านนานนับปี
เพราะอย่างโมเนี่ยโมเป็นหนักมากนะ อย่างเช่นแบบคุณพ่อไม่สบายโมก็เริ่มอาการหนักแล้ว พอคุณพ่อเสียเนี่ยโมแบบ วิญญาณหลุดจากร่างเลยค่ะ ก็นอนติดเตียงไปเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ กำลังใจที่ดีของคนรอบข้าง เขาจะคอยดูแลเรา สอดส่องตาแบบไม่ให้คลาดสายตาว่าเราจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งช่วงที่คุณพ่อป่วยแตงโมยังเจอปัญหาเงินขาดมือต้องหยิบยืมจากพี่ที่เคารพอย่างเอสุภชัย และเพิ่งมาเป็นข่าวเมื่อปลายปีที่ผ่านมาว่าเอใจดียกหนี้สินทั้งหมดกว่า 500,000 บาทให้ ชีวิตของแตงโมกำลังกลับมาตั้งลำดำเนินไปได้ด้วยดีหลังเพิ่งคว้าปริญญาตรีใบแรกจากวิทยาลัยนวัตกรรมสังคมมหาวิทยาลัยรังสิตและกำลังศึกษาระดับปริญญาโทในสาขาเดิมทั้งยังพบกับความรักครั้งใหม่กับแฟนหนุ่มชื่อเบิร์ตที่เธอตั้งใจฝากชีวิตไว้ด้วยกันตลอดไป
ก็เนี่ยค่ะ ได้คนดีค่ะ เหมือนถูกรางวัลที่1ค่ะ
เออคนนี้หวังแต่งอีกไหมพี่โม
แต่งไม่แต่งไม่สำคัญแล้วค่ะตอนนี้ เพราะยังไงก็อยู่ก่อนแต่งไปแล้วนะคะ อันนี้ก็จริงๆก็ไม่ได้สนับสนุนให้คนไทยทำแบบนี้ แต่ว่า โมค่อนข้างจะมีความรู้สึกว่าการแต่งงานเนี่ยใช้งบประมาณค่อนข้างเยอะแล้วมันก็เหมือน ละลายแม่น้ำอะเนาะโมก็เลยแล้วโมเองก็เคยแต่งงานมาแล้วโมคิดว่าการเสียเงินก้อนไปอีกสักก้อนเนี่ยมันเป็นอะไรที่สิ้นเปลืองสำหรับตอนนี้อะค่ะก็ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นโมก็อยากอยู่กับคุณหนวดไปตลอดชีวิตอะค่ะ
ถึงแม้ว่าตัวเธอจะจากไป แต่เชื่อว่าชื่อของแตงโมภัทรธิดาพัชรวีรพงศ์จะยังอยู่ในใจของแฟนๆตลอดไป
เธอมีความหมายเหลือเกินกับฉันในวันอ่อนไหว เวลาที่เธอ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ